สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มานำเสนอเมนูล้างตู้เย็นเนาะครับ ลูกค้ากลับเบิดแล้วครับ อันนี้ขายบ่เบิดครับมื้อนี้ เอามาจัดการชำแหละ เฮ็ดอ่อมครับผม เอาใส่ผักหน่อยๆ ใส่เครื่องหลายๆ เลยครับนี่ คันแทนาคันใหญ่ๆ โอ้ย บ่เบิดเลยครับ 30 กีบ ดอกจอกครับผม ปลาหมึกงัว ตับเนาะครับเนาะ สดๆ เลยนี่ หัวใจไข่หลังครับ ใส่ผักคุณเลิศนะครับเนาะ หรือว่าใบชะพลูนะครับ กับผักก้านตรงครับ เอาลูกโดดหัวหอมครับ ลวกบ่หั่น
ลวก
ลวกแล้วขูดครับ ขาวจั๊วะ ลูกค้าสิบ่ว่าอยากได้จั่งซี้เด้บัดนี้ <laughs> ครับ มันก็สิต่างกันจักหน่อยครับ คันลวกแล้วมันก็สิเป็นอีกฟีลหนึ่ง ห่าลางคนเพิ่นก็มักสดๆ เนาะ เซาสดเท่านั้นแหล้วคันลวกติ นี่นะครับ คะน้ากรุบๆ ครับ เป็นในส่วนของบักไข่หลังครับ ไข่หลังบ่ได้ลวกบ่ แต่ว่าไปล้างมาแม่นบ่
ล้าง
หัวใจครับ หัวใจไม่ใช่ห้องนอน ไม่ได้ใส่กลอน ไม่ได้ปิดเอาไว้ นี่ตับครับ ตับ มีขายอยู่เลยครับ อยู่ร้านก็ได้เมนูนี้ครับ ดึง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 เลย 30 กีบครับ
ว่าคันนี้ก็ได้ว่ามันจ่อยเลย
เออ มันหดคือเก่าแหละ นี่บ่แม่นฟอกเด้อครับ ล้างแล้วขูดครับผม อยู่ร้านบ่มี 30 กีบแบบมันขาวๆ เด้อครับเด้อ ใส่เป็นของที่มากับงัวเลย เครื่องแกงครับ
อะไร
พริกครับ พริกตำครับผม พริกแห้ง นี่ครับ คั่วครับ คั่ว เดี๋ยวเราสิอ่อมแบบลาวๆ เลยนะครับเด้อ อันนี้เฮ็ดกินทีมงานครับ หลังเลิกงานครับ มื้อดึก มื้อดึก หอมๆ แล้วก็เครื่องในเฮาลงไปคั่วนำกันครับ บัดทีนี้ เครื่องแกงหอมแล้ว โอ้ จวดจาด จวดจาดเลย นี่ครับ จังหวะนี้บ่ทันใส่น้ำนะครับ คั่วครับ ไล่กลิ่นคาวครับ เอามันสุก พอเทาๆ กันครับ นี่ครับ หลากหลายส่วน หลากหลายเท็กเจอร์ หลากหลายรสชาติไปนำกันครับ มันจั่งแซ่บ สูตรนี้บ่ใส่เพี้ยครับ ใส่ปลาแดกครับ แต่ว่าอันแบบที่เฮ็ดขายอยู่ร้านนี่สิใส่เพี้ยนะครับเด้อ ใส่เพี้ยหัวพุงเลย เพี้ยแท้เลย โอ้ หอมบักคักเลยบัดนี้ หอมทั้งปลาแดก หอมทั้งเครื่องแกงครับ ได้การ ได้การ
น้ำเน่า น้ำเน่า
นี่ครับ น้ำบ่ทันใส่เด้ แต่มันเป็นน้ำออกมาจากเครื่องในครับ มาจุ จุแล้วข้างล่าง เติมน้ำครับบัดทีนี้ เอา ปรุงรสไปเลยครับ น้ำเครื่องปรุงยังสิได้ซึมเข้าไปนะครับเนาะ ผงปรุงรสครับผม ใส่ผงแซ่บแล้วก็ต้องใส่ผงนัวครับ ผงชูรสครับ นี่แหละเป็นตัวซอยประสานให้มันอูมามิครับ สีข้นๆให้เข้ากันได้ไหมครับ ใส่ลูกโดดครับ ซุมนี้มันเปื่อยยาก ใส่ลงไปนำกันเลย กับหัวหอมเนี่ย โอ้ หวานๆจากธรรมชาติเลยตัวนี้ นี่ครับ ใส่เลือดลงไปจักหน่อยครับ นี่ เป็นน้ำตกน้ำตกเลยครับ น้ำมันจะข้นๆ บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆครับ ต้องซอยถี่ดีดองครับผม ขมจนย่างเด้าครับ พี่น้องท่านผู้ชมผู้ใดสนใจก็ทักไปในเพจเฟซบุ๊กได้เด้อครับเด้อ เพจอ้ายบอยเด้อครับผม กับเพจซอยถี่คาเฟ่ครับ ข้นดีครับ นี่ครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ โอ้ ข้น ข้นบักคักเลยครับ เอา บัดนี้เราสิใส่ผักเลยครับ ข้นแฮง ข้นแฮง น้ำนี่สีเข้มดีขนาดเลย จัดลงไปครับ ผักคุณเลิศและผักก้านตรง ลงไปปุ๊บ หายปั๊บเลยล่ะนี่ เออ ซี้นงำครับ เครื่องในงำ มื้อนี้เครื่องในหลาย คักๆเลย นี่ครับ ตบท้ายครับด้วยข้าวคั่วครับ หอมๆ น้ำก็สิข้นๆ เหนียวๆ ตัวแบบนี้ครับ เป็นยางเป็นยางเลยแหละ เข้าท่า คักอีหลี คักอีหลี นี่ครับท่านผู้ชม เป็นตาแซ่บคัก ทีเด็ด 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 สวดครับ อ๋อ นี่ก็เป็นเนื้อที่เหลือคือกันครับ เนื้อหนอกนะครับ หรือว่าเนื้อโหนกครับผม หมักแล้วก็มาทอดครับ นี่ครับ ได้แล้วช็อกโกแลตชิพ
มักเนื้อใส่น้ำตาลนี่
เออ ไม่น้ำตาลเด้ นี่ครับ เสร็จสรรพแล้วครับท่านผู้ชม อ่อม ผักหายไปเลย อันนี้ทอดเนื้อนอกครับ มา เดี๋ยวสิซิมสู่เบิ่ง นี่ครับ เครื่องนงเครื่องใน จ้วงเลย เอานี่ครับ พริกบักไผ่ มันก็เด็ดไปเด็ดเลยเว้ย แบบแซ่บ ได้การเด้อ ได้การเด้อ อยากกินสั่งได้ครับ อันนี้ก็มีขาย อันนี้ก็มีขาย ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนฮอดนาทีนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงให้ใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวมาพบมาพ้อใหม่คลิปหน้า คลิปรุ่น คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ